สืบเนื่องจากหลายจังหวัดในแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกำลังประสบกับภาวะวิกฤตของน้ำท่วมอย่างหนักทำให้ระบบขนส่งถูกตัดขาด แหล่งผลิตอาหารได้รับความเสียหายจนต้องหยุดการผลิต ส่งผลให้สินค้าอุปโภคบริโภคขาดแคลน มีราคาเพิ่มขึ้น สร้างความเดือดร้อนในการดำรงชีวิตของประชาชน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมอบหมายให้กรมส่งเสริมสหกรณ์สนับสนุนให้สหกรณ์ทำหน้าที่บริการจัดนำสินค้าสหกรณ์ออกจากแหล่งผลิต ส่งให้ถึงมือผู้บริโภค โดยจัดทำโครงการสหกรณ์เอื้ออาทรผู้ประสบภัยขึ้น ณ สำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ถนนพิชัยเขตดุสิต
ว่าวันนี้สหกรณ์เราเนี่ยเราช่วยกันแก้ปัญหาให้กับสังคม สังคมบอกว่าสินค้าบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคเนี่ยขาดแคลนแต่ว่าวันนี้ขณะเดียวกันสหกรณ์ก็เป็นผู้ผลิตสินค้าเหล่านี้อยู่ แล้วก็เป็นผู้ที่ผลิตสินค้าส่งเข้ามาขายทั้งในเมืองและก็ในสหกรณ์เอง เพราะฉะนั้นการที่อาจจะเกิดความขาดแคลนเนื่องจากหาซื้อไม่ได้ นะครับสหกรณ์ก็รวมกันเพื่อที่เป็นจุดกระจายสินค้า เพราะฉะนั้นสินค้าที่เรามาร่วมวันนี้เนี่ยเป็นสินค้าหลักๆที่เกี่ยวข้องกับการอุปโภคของทางบริโภคของทางประชาชน
โครงการสหกรณ์เอื้ออาทรผู้ประสบภัย ได้เปิดจุดจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นจำนวน 20 จุด ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นเวลา 10 วัน ซึ่งแต่ละจุดจะจำหน่ายสินค้าประเภทไข่ไก่ น้ำดื่มชนิดถ้วยและขวด ข้าวสาร มีประชาชนให้ความสนใจ และมาจับจ่ายซื้อหาสินค้าเป็นจำนวนมาก การที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมา สามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครได้เป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังทำให้ประชาชนได้ซื้อสินค้าในราคายุติธรรม ช่วยลดค่าครองชีพให้กับผู้ประสบภัยได้อีกทางหนึ่งด้วย